สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากรและออสซิลิส ในรายการสรุปข่าว และวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ช่วงเช้า ประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ครับ ก่อนอื่นเรามาสรุปราคา ทองคำที่ประกาศโดยสมาคมกันก่อนนะครับ เมื่อวานเนี่ยมาจบที่ 4 ครั้งตอนประมาณสักเกือบ 5 โมงเย็นครับคุณผู้ชม คือทองคำแท่งนะครับล่าสุดเนี่ย 96.5% ปิดไปที่นะครับราคาขายออกเนี่ย 28,300 บาทนะครับรับซื้อคืน 28,200 บาท รูปพรรณ 96.5% ราคาขายออกปิดไปที่ 28,800 บาท และราคารับซื้อคืน 27,697 บาทนะครับ ทีนี้เราก็เห็นกันแล้วว่าเมื่อคืนเนี่ยทองขึ้นมานะครับ และขึ้นมาเยอะด้วยนะฮะสุดท้ายที่สมาคมประกาศเมื่อวานที่เอามาคำนวณมาคิดกันเนี่ย 1,820 แต่วันเนี้ย เห็นกันก่อนเนี่ยที่ตลาดจะเปิดแล้วเนี่ยขึ้นมาอีก 10 เหรียญกับค่าเงินบาทที่อ่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวบวกขึ้นแน่นอนครับ และผมเทียบต้นอาทิตย์ให้ดูเลยตั้งแต่วันจันทร์มาเนี่ยนะครับ 28,150 แท่ง 28,650 สำหรับรูปพรรณเนี่ยเผลอๆนะฮะ รูปพรรณอาจจะเฉียด 29,000 ก็ได้สำหรับเช้าวันนี้คุณผู้ชมก็ต้องติดตามข่าวดูดีๆนะครับ คราวนี้ตัวหนึ่งที่สำคัญในเช้าวันนี้เลยคือกองทุน SPDR ครับปรากฏว่าซื้อมาประมาณสัก 5 ตันแล้วคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ไอตัวแบบนี้ที่ต้องดาวเอาไว้ว่ากองทุนที่ถือ physical จริงๆนะครับเขาชื่อแบบนี้ก็คือกองทุน ETF นั่นแหละ แต่เขาก็ตั้งชื่อของเขานะครับตัวกองทุน SPDR เนี่ยเข้า 5 ตัน physical ซื้อเก็บ ซึ่งตัวนี้เราจะได้เรียนรู้กันต่อเวลาเรามอนิเตอร์เขาเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะไม่ได้รวดเร็วนะแบบว่านำตลาดไป ตัวที่จะนำตลาดทองก็คือตัวพวก futures พวกอะไรนะครับที่ราคามันน่าจะ มันเป็นในส่วนของ contango แล้วก็ backwardation นะสับแสงอะไรประมาณนี้มันก็คือค่าราคาของ future มันแพงกว่าราคาของ ตัว spot หรือปัจจุบันเนี่ยในอนาคตเนี่ย เขาก็มองว่าทองจะขึ้นอะไรแบบนี้แต่ถ้าตัว future ราคาถูกกว่าตัว spot เนี่ย ก็ ในอนาคตมีโอกาสปรับตัวลงซึ่งมันจะเร็วกว่าแต่ไม่เป็นไรครับดูแบบนี้มันแบบว่า คนที่ถือทองอ่ะถ้าใช้แบบนี้ดูก็ใช้ได้เหมือนกันก็คือแบบเอาชัวร์เอาว่ากองทุนเข้าแบบนี้ ก็เป็นสัญญาณที่แบบว่าดีนะครับแต่ราคาก็ขึ้นมาทีนี้เราไม่ต้องกลัวว่า จะอะไรมากมายเนี่ยถ้าในช่องที่คุยกันแบบเนื้อไม่เอาน้ำเลยก็มาอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม break out ออกเตรียมตัวครับจุดประมาณนี้คุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้เข้าซื้อกันสำหรับคนที่แบบว่าเอาแบบ ยังไม่ต้องแบบว่าหวือหวาอะไรมากนะครับก็ต้องดูกันแบบนี้ ในขณะที่เช้าวันนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าทองขึ้นแล้วถ้าค่าเงินบาทอ่อนแบบนี้เนี่ยเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่าเงินสหรัฐหลุด 92ด้วย 91 92.1 92ได้หลุดหมดนะฮะ คือบาทยังอ่อนอยู่ก็คือสถานการณ์ภายในประเทศก็ไม่ได้สู้ดีมากนักแถมยังกำหนดกรอบแนวรับแนวต้านของเดิมได้คือ32 บาท 75 สตางค์นะครับ กับ 32 บาท 95 สตางค์แบบนี้คุณผู้ชมก็ ทองจะแพงขึ้นไปอีกคือทองขึ้นบาทเนี่ยไม่ได้แข็งนะตามทองตามค่าเงินที่คือของโลกอ่ะ ใน basket currency อ่ะค่าเงินสหรัฐอ่อนเนี่ยบาทไม่ได้แข็งบาทอ่อนด้วย มันเป็นแรงบวกจาก ปัจจัยภายในประเทศนะที่มันไม่ค่อยดีถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ค่าเงินบาทที่อ่อนที่ทั้งที่ควรจะแข็งใช่ไหมกับทองโลกที่ควรจะขึ้นทั้งทองโลกที่ขึ้นไปแล้วแบบเนี้ยในวันนี้จะแพงอีกคุณผู้ชมนั่นคือในส่วนของ ค่าเงินนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเนื้อหาสาระของข่าวและก็การวิเคราะห์ราคากันต่อครับ มาดูข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมก็พาดหัววันนี้ก็ตลาดหุ้นทางฝั่งของสหรัฐเนี่ยเขาก็ปรับตัวนะครับ จริงๆมันพาดหัว NASDAQ เนี่ยปรับตัวลงนะแต่จริงๆแล้วคือมันบวกนะครับบวกยังบวกอยู่พูดภาษาชาวบ้านแบบนี้นะครับดาวโจนส์บวกมาแต่เล็กน้อยทั้งหมด คือต้องไล่ให้จบนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อคืนเนี่ยมันมีข่าวหลายข่าวด้วยนะครับหลักๆใหญ่ๆเนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัว GDP ที่ประกาศออกมา 6.5% เห็นไหมขึ้นนะแต่มันต่ำกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์เขาคาดการณ์ก่อน แล้วมันมีประเด็นคาบเกี่ยวที่คุณโจไบเดนเองก็บอกมาเฮ้ยตกลงในวัคซีนเอายังไงเนี่ยในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยคุณผู้ชมตั้งแต่ไล่ตั้งแต่จอห์นสันแอนด์จอห์นสันที่เขามีประเด็นกันมานะครับ รวมไปถึงว่าตัวไฟเซอร์เองเนี่ยก็มีประเด็นในส่วนของ ในเรื่องของมีความเสี่ยงต่อผู้ที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วอันนี้ไม่ใช่เป็น discredit อะไรเขานะครับว่าตามภาพข่าวที่ปรากฏ นั่นคือหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะก็ไล่กันต่อนะในขณะที่ดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยขึ้นเห็นไหมครับคุณผู้ชม intraday นะก็คือในภาพที่ต่ำกว่าในรายวัน4ชั่วโมง1ชั่วโมงแบบนี้คุณผู้ชมก็หลังจากที่นักเนี่ยตัวนี้สำคัญนะหลังจากที่นักลงทุนเนี่ยมองข้าม นะครับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับไปแล้วนะตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอไปแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเห็นไหมเขาข้ามไปแล้วตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอตลาดหุ้นขึ้นมันก็ ฉีกตำราแหวกตำรากันสักนิดนึงแหละช่วงนี้นะครับ กับตัวอื่นๆก็หมดละนะฮะก็ข่าวก็คือตัวเลขเศรษฐกิจมันไม่ดีแต่หุ้นขึ้น ไล่กันไปต่อไงเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามองในมุมของทฤษฎีสมคบคิดเล็กๆกันนะครับก็มองว่าเขาเรียกร้องให้ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐ คงดอกเบี้ยระดับต่ำๆต่อและอย่ามายุ่งกับ QE เงินกู้ระดับต่ำๆต้องเอามาให้บริษัทต่างๆต่อแต่ตรงนี้เหรียญมันมี2ด้านมันจะมีบริษัทที่มันได้รับผลประโยชน์มากอย่างเช่นพวกภาคธนาคารพวกนี้ ก็มันเป็นภาพเดิมปี 2008 อ่ะเอามาจ่ายโบนัสให้ผู้บริหารไม่ค่อยไปปล่อยกู้อะไรอย่างเงี้ย แต่ภาคอุตสาหกรรมจริงๆมันก็ลำบากไปเพราะคนตกงานยังเยอะอยู่เนี่ยคุณเจอโรมพาวเวลก็ออกมาพูดทุกครั้งเวลามีการประชุมนะครับ หุ้นขึ้นพาน้องเล็กอย่างคริปโตเคอเรนซีขึ้นด้วยไหมปกติก่อนหน้านี้จะไปด้วยกันเนี่ยชักจะไม่ขึ้นนะมันต้องมีประเด็นแน่นอนสำหรับน้องเล็กนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยตัว แนวต้านที่ 40,000 เหรียญหรือประมาณ 1,300,000 บาทของราคาไทยนะครับ ในส่วนของสกุลหลักๆของโลกบ้างนะครับเงินธนบัตรเงินกระสาบเนี่ยนะ ก็ชัดๆครับค่าเงินสหรัฐอ่อนค่าเจอหมัดน็อกของเฟดไปเนี่ยหลังจากที่ยังไม่ยอมแตะดอกเบี้ยและลด QE ยูโรขึ้นโอเค พอลักษณะของค่าเงินสหรัฐอ่อนค่าปั๊บเนี่ยทองมันก็ขึ้นมา 1% นะครับหลังจากที่ตัวคุณเจอโรมพาเวลก็ dovish นะครับกับ hawkish เนี่ยมันไม่มีคำไหนที่แบบว่าเฮ้ยยังคงดอกเบี้ยแบบตรงตัวให้เราแต่ก็ใช้ศัพท์แสงสักนิดนึงนะ dovish ก็คือสายพิราบกดดอกเบี้ยต่ำๆสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ แต่คนที่รู้อยู่ก่อนแล้วผมขออธิบายน้องๆที่เพิ่งเขาเริ่มศึกษาด้วยแล้วกันนะ hawkish ก็คือพวกเหยี่ยวครับเขาจะเขียนคำพวกนี้นะครับ hawkish tone ก็คือจะขึ้นดอกเบี้ยละ เพื่อดึงเงินกลับเข้ามาในระบบนะครับคำว่าขึ้นดอกเบี้ยดึงเงินกลับเข้ามาในระบบเนี่ยจะทำให้นักลงทุนเนี่ยสนใจที่จะลงทุนมากขึ้น พูดภาษาชาวบ้านเนี่ยมันบางทีดอกเบี้ยเงินฝากก็ไม่อยากจะสนใจลงทุนกันแต่ถ้าดอกเบี้ยขึ้น บริษัทร้านรวงต่างๆเนี่ยที่น่าสนใจเลยนะ เขาจะต้องกู้เงินจากภาคธนาคารถ้าเขาไม่อยากกู้เขาจะกู้เงินจากภาคเขาเรียกว่าประชาชนเองผ่านพันธบัตรเอกชนภาษาบ้านเราคือหุ้นกู้นั่นแหละครับ แล้วหุ้นกู้บ้านเราดอกมันดีนะบริษัทที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งบ้านเราเนี่ย 4-6% ในบ้านเราดอกมันประมาณสัก0. ดอกเบี้ยนโยบายมันอยู่ที่ประมาณสัก 0.5 ใช่ไหม ถ้าเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยทางฝั่งสหรัฐเนี่ยดอกเบี้ย 6% เอาไหวไหมชนะเงินเฟ้อได้เลยนะคุณผู้ชมเนี่ยนะ 8% ล่ะคุณไม่ต้องทำอะไรอ่ะมันก็เหมือนพันธบัตรเอกชนนั่นแหละ แต่เราต้องเลือกบริษัทที่ พูดภาษาชาวบ้านคือเจ๊งน้อยที่สุดโอกาสเจ๊งน้อยที่สุดนั่นจะดีครับ ทีนี้ก็ จะไล่ไปต่อเนี่ยมันก็ต้องดูตามข่าวว่าเขาเนี่ยไปโฟกัสที่ตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนโดยการมองข้ามไปมันคือตัวไหนก็อย่างที่ได้คุยกันมานะครับตัวนี้ฮะ ตัวที่ GDP ประกาศออกมา 6.5 แต่มันคาดการณ์เนี่ย ตั้ง 8.5 เอานักเศรษฐศาสตร์มาคุยกันเนี่ยซึ่งมันดีกว่าของเก่านิดเดียวเอง ก็คือว่าจริงๆมันน้อยกว่าคาดการณ์ตลาดมองข้ามแล้วเฮ้ย GDP น้อยนะจริงๆว่าเศรษฐกิจมันโตไม่ใช่เหรอก่อนหน้านี้เปล่าแล้วหุ้นขึ้นเห็นไหมฮะ GDP น้อยกว่าที่คาดหุ้นขึ้นคือจริงๆก็ต้องการคุณเจอโรมพาเวลต่อเลยเฮ้ยปั๊มออกมาต่อฉันต้องการต่อให้หุ้นมันไปต่อคือนโยบายเขาต้องเลี้ยงตลาดหุ้นไม่ให้ลงอย่างที่เราคุยกันนะครับและยังไม่จบนะฮะวันนี้ยังมีตัวนี้อีกนะครับ ตัว Core PCE เนี่ย มันเป็น Personal นะครับ Consumption Expenditure นะครับก็คือดัชนีค่าใช้จ่ายส่วนบุคคลหมายความว่ายังไงครับคือคุณมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นไหมล่ะคุณอาจจะใช้ของเท่าเดิมก็ได้คุณอาจจะกินข้าว3จานมากขึ้นก็ได้แต่ราคาของแพงขึ้นไหมล่ะ ถ้าแพงขึ้นรายจ่ายคุณมากขึ้นทั้งที่คุณทำเท่าเดิมเนี่ยเงินเฟ้อคุณผู้ชมเนี่ยคือหลัก เศรษฐศาสตร์แต่มันแหวกตำราไปแล้วอ่ะถ้าสมมุติมีเงินเฟ้อเป็นไงครับทองขึ้นหุ้นขึ้นอ๋อดีนี่บริษัทร้านรวงต่างๆได้กำไรมากขึ้นแต่ประชาชนเนี่ยถ้าค่าแรงเขาต่ำๆเนี่ยรับรองว่าเดือดร้อนกันต่อ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพอเดือดร้อนกันต่อก็ต้องโหยหามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือให้รัฐพิมพ์เงินพิมพ์เช็คออกในบ้านเขานักการเมืองก็จะใช้โอกาสเนี้ยในการช่วยเหลือประชาชนแล้วก็กวาดคะแนนเสียงไปเห็นไหมลักษณะการเมืองมันก็เล่นกันแบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชมก็ดูว่าคนเดือดร้อนปั๊บไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยมันก็ แหมพ่อค้าก็ได้ผลประโยชน์แต่คนเนี่ยต้องดูตัวนี้ดีๆค่าจ้างแรงงานเนี่ย ราคาสินค้าแบบนี้ถ้าจะช่วยคนแบบนี้มันต้องลดภาระของเขาด้วยนะครับอันนี้ก็วันนี้ก็มีเหมือนกันนะที่ต้องตามดูต่อนะฮะ พอเราได้เรื่องนี้ออกมาแล้วเนี่ยเราก็เข้าสู่เนื้อหาสาระของข่าวกันแล้วนะจริงๆก็ไม่มีอะไรครับ ประโยคเดียวจบเลยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่า ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐไม่ได้สนใจหรอกที่ จะดูเรื่องเงินเฟ้อครับคุณผู้ชม เขาพูดอย่างนี้เลยจริงๆนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณโจโรมพาเวลเนี่ยไปโฟกัสที่นะครับคุณผู้ชมในส่วนของการจ้างงานเป็นหลักเห็นไหมเพราะฉะนั้นคำที่เขาออกมาเนี่ยเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ เงินเฟ้อชั่วคราวเงินเฟ้อไม่ปรากฏก็ไม่ได้สนใจนะพูดตรงๆเขาก็บอกมาตรงๆนะเขาไม่ได้สนใจอะไรมากมายแต่มันดีกับทองแค่นั้นเองนะตัว metal trading เนี่ยก็มันราคามันก็ขึ้นมาก็อ๋อไม่ใช่ไอ้นี่คือแผนกของเขามันดีกับตัวทางด้านเนี่ยมันหนุนนะครับภาพบวกนะครับเกี่ยวกับพวก precious metal precious metal คือโลหะมีค่า พวกทองพวกแร่โลหะเงินพวก copper อะไรพวกนี้มันก็ปรับตัวขึ้นมาหมดแหละคุณผู้ชม อย่างข้างล่างคือเขาไม่ได้บอกแนวลงแนวรับอะไรของวันนี้ก็ต้องไปหากันต่อนะครับ อย่างตัว silver ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนี่ยเขาก็บอกพาราเดียมก็ขึ้นมาเยอะนะเดี๋ยวต้องไปหากันต่อว่าตัวไหนน่าจะลงทุนต่อกันนะครับสำหรับในส่วนของ precious metal นั่นคือในมุมของตลาดวันนี้ข่าววันนี้ก็ดีกันต่อ ทองก็ไปต่อความคำถามที่น่าสนใจของคนที่ลงทุนทองเอ๊ะ แล้วมันจะซื้อช่วงไหนดีในขณะที่ค่าเงินสหรัฐเริ่มจะปรับตัวลงแล้วซึ่งเราจะหาคำตอบกันหลังจากนี้นะครับ คราวนี้เนี่ย เราก็ตั้งคำถามเดิมผมก็ตั้งคำถามเดิมกับตัวเองว่าอ่ะตกลงเงินไปอยู่ที่ไหนกันแน่ข่าวก็ข่าวปัจจัยพื้นฐานก็ปัจจัยพื้นฐานเอามาประกอบแล้วมันต้องเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะมันไม่คอนทราสต์มันไม่แยกอาจจะแหลกกันบ้างแต่เราต้องประเมินให้ได้นะครับตลาดพันธบัตรเงินยังอยู่ไหมยังอยู่ครับยังไม่ได้ขายมันออกมา นี่คือถ้าผมประเมินเนี่ยผมมองว่ามันเป็นภาพของจริงๆแล้วเนี่ยเป็นภาพของโลกกลัว ไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าใหม่ นะอะไรยังไงต้องดูภาพถอยมาสักก้าวหนึ่งแล้วภาพไกลๆนะครับนี่คือภาพระดับรายอาทิตย์ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูก่อนในคืนนี้คือต้นปี 2020 ที่เกิดวิกฤตตอนไวรัสโควิด 19 สายพันธุ์ใหม่เห็นไหมครับคือดอกเบี้ยเนี่ยซ้ายมือของคุณผู้ชมเนี่ยเขาก็มาเป็นดอกเบี้ยตามลักษณะก็เรียงตัวตามเส้นสีที่เอาให้คุณผู้ชมดูก็โลกสงบสุข พอเกิดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ขึ้นธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐลดดอกเบี้ยทันที แต่ลดดอกเบี้ยทันทีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่า ค่าเงินสหรัฐแข็งก่อนแล้วทองร่วง <laughs> คือโลกทั้งโลกถือเงินสดกันก่อนว่าเกิดวิกฤตเหมือนเราล็อกดาวน์ในประเทศเราไปดูไอ้ตัวห้างสรรพสินค้าเขาจะซื้อกันหมดเลย การจะซื้อของได้ก็คือเงินสดใช่ไหมเขาจะถอนเงินกันเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยเขาจะเก็บเงินสดกันเพราะนั้นจะเป็นช่วงแรกที่เขาจะไป ซื้อพันธบัตร คำถามต่อมาคือไปซื้อพันธบัตรทำไมไม่ใช่เงินสดก็คือรัฐบาลสหรัฐประกาศว่าใครถือ พันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐสามารถสวอปเป็นเงินสดได้นี่คือหลักเกณฑ์ในการที่จะทำให้ค่าเงินคนต้องกินต้องใช้ดอลลาร์ต่อไง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นทองเนี่ยถ้าสมมุติเขาประกาศว่าใครถือทองคำแท่งสามารถมาเปลี่ยนเป็นเงินสดสหรัฐได้เลยทองก็พุ่งระเนระนาด แต่สุดท้ายมันก็พุ่งตามลักษณะของเขาก็คือสักพักหนึ่งก็จะเจอขายกันขึ้นมาก็คืออ่านได้ด้วยว่าราคาเนี่ยปรับตัวลงเห็นไหมครับ คราวนี้เนี่ย มารอบใหม่เห็นไหมเนี่ยถ้าให้อ่านลงไปคือตอนนี้เขากำลังที่จะกลัวว่าในระยะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นะคุณผู้ชมเนี่ยเก็บพันธบัตรอีกแล้ว ก็นักค้าเงินแหละมาเก็งกันต่อเดี๋ยวรัฐบาลจะมาซื้อต่อไหมเห็นนะคือมันมาว่ากันที่ราคาด้วยคือ price ตัวนี้ด้วยดอกเบี้ยเขาไม่สนแล้วตอนนี้คุณผู้ชมมันต่ำขนาดนี้แต่ต้องซื้อเพราะบางประเทศเนี่ยได้ดุลการค้าสหรัฐเนี่ยอย่างประเทศไทยก็ต้องไปซื้อพันธบัตรบ้านเขาเนี่ยพอๆกับเยอรมันเลยที่เทียบเยอรมันเพราะว่ามันถือใกล้เคียงกันแต่เศรษฐกิจคนละเรื่องเนี่ยเยอรมันดีกว่าเรามากพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ในขณะที่ ตัวนี้เขาเก็บอยู่แสดงว่าเกิดวิกฤตนะหรือคาดการณ์ว่าจะเกิดวิกฤตนี่เขาเล่นกับนโยบาย ใครอยากไปคนจริงอยากเป็นคนจริงไปเทรดพันธบัตรดูเขาบอกคนจริง trade bond เนี่ยคำนี้มันยังมีอยู่นะฮะ ทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้โลกสงบสุขและทองกำลังจะขึ้นไหมที่เราเคยคุยกันมาเนี่ยเคยเนี่ยตัวตุลาเนี่ยถ้าตัดปีที่แล้วนะปีที่นี่คือ2019นะครับ2019หลังปี2019ไม่ใช่12 19นะครับมันเกิดวิกฤตตัวนี้คืออะไร trade war จำกันได้ไหมในสมัยของPresident Trump อ่ะนะครับก็มีกันอยู่นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ก่อนหน้านี้ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่มาคุยกันต่อหน้านี้คุณผู้ชมก็มีตัวเนี้ยนี่เกิดกำลังจะเกิดพวกอย่างเงี้ยที่ทองกำลังจะปรับตัวขึ้นมาเสียทียังไม่ยอมขึ้น ตัว trade war ตัวนั้นเนี่ย คนก็เทขายพันธบัตรกัน ถามว่าทำไมถือเงินสดกันก่อนครับ บริษัทร้านรวงหุ้นก็ขายครับเหมือนทองกำลังจะขึ้นตอนนั้นแต่สุดท้ายมันจบตรงที่การเจรจากันได้นี่ยังไม่รวมปัจจัยที่ต้องดาวแบบเล็กๆนะครับต้องดาวแบบจางๆไว้ก่อนนะในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีน trade war เนี่ยพวกนี้กำลังยื้อยุดฉุดดึงกันอยู่และในเรื่องรัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์ครับ geopolitical เนี่ย ในประเด็นคาบสมุทร ในน่านน้ำทะเลจีนใต้พวกฮ่องกงพวกไต้หวันเนี่ยที่เอาเรือรบมาเล่นมาเครื่องบินมาบินสวนกันสนุกสนุกกระทบกระทั่งกันวันไหนยิงกันวันไหนทองไปอีกได้เหมือนกันคุณผู้ชม ก็หนี้เยอะจะล้างหนี้ก็ต้องทำให้เกิดสงครามมาพูดภาษาชาวบ้านเหมือนจะไปเบรมเขานะแต่ก็ใช่ว่าจะจีนก็จะดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็แต่ละประเทศเขารักตัวเองกันทั้งนั้นนะครับก็ไม่เข้าข้างใครนะยืนเป็นกลางดีกว่าแล้วในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราจะได้เห็นกันต่อเขารบเขาสู้กันยังไงนะครับ คราวนี้ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแย่ก็ไปกันต่อธรรมดาธรรมดานะครับนั่นคืออ่านภาวะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุยกันให้โดยหลักๆแล้วเนี่ยหุ้นขึ้นต่อจากอะไรตัวเลขเศรษฐกิจแย่เนี่ยเพราะ ต้องการเงินมาหล่อเลี้ยง คือมันดีแหละ บริษัทร้านรวงต่างๆเนี่ยมันจะดีทุกบริษัทไหมอ่ะ S&P 500 มันจะดีทั้ง500 บริษัทเลยเหรอ ก็เปล่า เพียงแต่ว่ามันได้รับอานิสงส์จากดอกเบี้ยระดับต่ำก็กู้กันมาต่อจ้างกันมาต่อ แต่จริงๆอ่ะตกถึงประชาชนน้อยมากนะ เพราะพอเงินเฟ้อปรากฏเนี่ยข้าวของแพงขึ้น เงินเดือนที่ขึ้นมาพูดภาษาชาวบ้านมันต้องไปจ่ายให้กับบริษัทร้านรวงต่างๆเขาผลักภาระมาให้นะครับ ตัวที่ออกอย่างชัดเจนในช่วงนี้คือตัวดอลลาร์ครับที่ลงมา ซึ่งมันผมว่าเขาก็ต้องยอมรับสภาพนะครับว่าจริงๆเขาดันอยากจะผลักดันโครงสร้างพื้นฐานให้ออกมาพร้อมกับค่าเงินสหรัฐนะครับ ทางฝั่งของดอลลาร์เนี่ยไอ้แข็งมาแถวๆนี้สักหน่อยนะ จะสวยเลยเวลาเขาปรับตัวลงมา มันก็จะแบบว่า เวลาเขาปรับตัวลงมาอ่อนค่าเนี่ยจะยืนแถวๆ90 ได้แบบเนี้ยแต่ถ้าลงมาตรงนี้ต้องดูไปต่อว่าเฮ้ยแถวๆเนี้ยห้ามหลุดพอห้ามหลุดมันจะต้องมีปัจจัยอย่างเช่นเอ้ยฉุกเฉินมาหรือเปล่า เขาจะต้องเลี้ยงไว้ครับไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยวคนไม่ใช้กันมันจะหนีไปเงินสกุลอื่นๆหมดเลยอย่างน้องเล็กเนี่ยเขาก็จออยู่นี่คุณผู้ชมในราคาบิตคอยน์เห็นนะ มันตัวที่ขึ้นชัดเจนอีกตัวหนึ่งก็คือราคาทองคำเมื่อคืนที่ปรับตัวขึ้นมาก็เอาแล้วครับใครติดดอยกันอยู่ก็เตรียมตัวกันดีๆกันเดี๋ยวเขามาหาแล้วนะเนี่ยทองคำแท่งไม่ขายไม่ขาดทุนแล้วดูจังหวะเนี่ยเห็นไหมจะมาลงทุนเมื่อเขามีแนวโน้มการขึ้นที่ชัดเจนแบบนี้พอทองหมดรอบลงมาแบบนี้ ในช่วงระยะเวลานี้นะที่รอลงมาซื้อของถูกใหม่ข้างล่างเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นต่อนี่คือ asset allocate หรือท่านที่ชอบทองและอยู่กับทองอย่างเดียวได้ไหมได้เราก็ถือเงินสดนิ่งๆเอาเงินไปฝากธนาคารก็ได้ ไม่ใช่ผมมาพูดทุกครั้งเลยต้องเชียร์ไปอย่างหุ้นไปอย่างตัวน้องเล็กบิตคอยน์เปล่านะครับไม่มีเจตนาอย่างนั้น เราอยู่กับทองแท่งนั่นแหละครับใจเย็นๆถ้าลงมาแล้วถือเงินสดไว้กำเงินสดแน่นๆไว้แล้วลงมาข้างล่าง จาก 30,000 สมมุตินะรอบนี้ขึ้นไปถึง 30,000 สมมุติลงมารอบใหม่เลยนะสมมุติเลยนะ 15,000 คือสมมุติตัวเลขกลมๆเนี่ยโดยหลักคิดคืออะไรขาย 30,000 10 บาทลงมาซื้อใหม่ 15,000 อ้าวไม่ใช่10 บาทแล้วนี่เวลามาซื้อทองเอาได้20 บาทครับ เนี่ยคือคนที่อยู่กับทองก็จะใช้วิธีแบบนี้เหมือนกันแต่ถ้าสมมุติว่าบางคนบางท่านอ่ะเริ่มศึกษามีความรู้ตลาดหุ้นไหมกองทุนผ่านกองทุนก่อนหรือตลาดน้องเล็กไหมคริปโตเคอเรนซีก่อนมันก็ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับนั่นคือลักษณะในการโยกย้ายถ่ายเท แต่ต้องศึกษาให้มีความรู้ที่ดีก่อนพยายามจะสื่อสารแบบนี้ไม่ได้มาเชียร์ไปนู่นไปนี่เปล่านะครับอยู่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นหลักในการเลือกสมมุติว่าคนจะไปดูกันต่อว่าเอ๊ะจะไปทางไหนดี จะลงตัวไหนล่ะ สมมุติทองตัวนี้ดูชัดๆไม่ต้องไปไหนก็ที่ทองนั่นแหละมันขึ้นแรงสุดถามว่าทำไมพอไปเทียบดัชนีชี้วัด ในตัว ratio ระหว่างทองกับบิตคอยน์ตอนนี้ก็ต่ำลงมานี่ทองดีกว่าเมื่อวานเทียบไปดู Gold Silver Ratio ใช่ไหมตอนนี้ก็ทองดีกว่าในหมวด Precious Metal เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคืนพอบิตคอยน์ไม่ขึ้นแต่ทองขึ้นอันนี้ชัดครับคุณผู้ชมเนี่ยตอนนี้ก็ต้องว่ากันตามเนื้อผ้าคือทองดีกว่าบิตคอยน์ ทีนี้หุ้นกำลังจะขึ้นด้วยนี่ นะมาเทียบหุ้นกับบิตคอยน์เป็นไงครับหุ้นไปกว่านะตัวนี้ไม่ได้เพเยอขึ้นพอไม่ได้เพเยอขึ้นกลายเป็นว่าน้องเล็กอ่ะจืด นะถามว่าทำไมก็โดน regulator กวน คือผู้กำหนดกฎต่างๆเนี่ย แล้วเมื่อวานถ้าใครได้ตามอยู่ในช่องนะครับคุณผู้ชมเขาจะไปเก็บภาษีแล้วในส่วนของคริปโตเคอเรนซีฮะคือบ้านเราก็มีไม่ใช่ไม่มีนะเก็บภาษีคือ ETF อ่ะย้ำหนักหนาว่าตอนนี้เขาดึงเชง ไม่ให้เปิดอยู่นะที่ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยผมเข้าใจแล้วว่าเขาดึงทำไมคุณผู้ชมนะเรื่องแรกก็ว่ากลัวการฟอกเงิน 1 2 3 4 แต่ครับ tax ครับภาษีครับคุณผู้ชมจะคิดยังไงต่อไม่งั้นเนี่ยคือชัดๆเลยว่ามาตรการโครงสร้างพื้นฐานของเขาเนี่ยจะต้องเอาเงินภาษีมาแล้วเอาเงินมาจากไหนอ่ะถ้าปั๊มกันออกมาอีกมันเฟ้อตายเลยคุณผู้ชม ก็ต้องไปหาทางเก็บภาษีจากอะไร ETF ที่เป็นส่วนของน้องเล็กแหละนะครับตัวหลักๆเลยตัว Bitcoin ที่เขาจ่ออยู่แถวๆบ้านเขาเนี่ยต้องเก็บภาษีเท่าไหร่เอาเงินมาบริหารประเทศกันต่อเนี่ย regulator เขาเข้าช่วงนี้นะ คราวนี้นะครับพอได้ภาพรวมทั้งหมดนะดูด้วยตาเปล่าๆเมื่อสักครู่เนี่ยยังไงก็เป็นทองนี่พูดกันตามเนื้อผ้ามันแรงสุดและโดยดัชนีชี้วัดก็ทองรองลงมาตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ตลาดหุ้นครับ ตราบใดก็ตามที่น้องเล็กยังตัว Bitcoin 40,000 ทะลุไปไม่ได้ถูกไหมกับ 1.3 ล้านราคาไทยเนี่ย พูดภาษาชาวบ้านคือทุนมันเข้าที่ตรงโน้นก่อนนะครับทีนี้มันจะจบแล้วใช่ไหมในวันศุกร์นี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันจะเฟ้ออะไรต่อนะเปล่าหรอกยังไม่จบหรอกเดี๋ยววันเสาร์มาต่อเห็นไหมก็ต้องวางประธานธนาคารกลางสาขาต่างๆมาพูดให้มันดีๆด้วยมาเชียร์ดอลลาร์ต่อนะวันเสาร์มาก็อย่าให้มันแย่ไปมากนักนะครับและจบแล้วต่อใช่ไหมเปล่าหรอกครับว่ากันที่คือ เหมือนเมื่อวานเราคุยกันว่า อาจจะไป ฟังตัว Jackson Hole Symposium ใช่ไหมครับตัวปลายเดือนนี้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่างนั้นก่อนเร็วมากกว่านั้นคือวันศุกร์หน้าตัว Nonfarm ครับมี Nonfarm 2ตัวที่สำรวจโดยภาคเอกชนกับสำรวจโดยภาครัฐบาลก็มาอีกแล้วครับตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรเป็นไงล่ะเฟดโฟกัสที่การจ้างงานเห็นไหมครับต้นข่าวเราก็บอกมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูต่อเฮ้ยยังไงต่อเนี่ยถ้าตัวเลขการจ้างงานมันก็จะเป็นตัวบอกต่อว่าจ้างงานไม่ดีเอาดอกเบี้ยต่ำแทนที่จะปลายปีนี้ลด QE กลายเป็นปีหน้าล่ะหรือถ้าตัวเลขการจ้างงานดีอาจจะลด QE เร็วขึ้นตัวนี้สำคัญที่สุดแหละครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับรวมไปถึง ตัวค่าแรงเห็นไหมค่าแรงก็เพิ่มไหมล่ะนะครับตัวค่าแรงเฉลี่ยรายชั่วโมงของเขาเนี่ยครับรวมไปถึงที่คุณจะลง โฟกัสอีกตัวหนึ่งก็คืออัตราการว่างงาน ตัวนี้ครับจะเป็นตัวต่ออาทิตย์ต่ออาทิตย์รายสัปดาห์ต่อรายสัปดาห์ซึ่งจะสร้างส่วนต่างราคาก็คือความผันผวนในตลาดก็ trader ก็ว่ากันต่อ intraday ก็ว่ากันต่อแต่ในแนวโน้มของทอง บิตคอยน์หรือตลาดหุ้นนะครับบางคนบางท่านก็อยู่ระยะกลางระยะยาวเนี่ย buy and hold ตัวไหนดีก็ยังเป็นทองช่วงนี้นะครับอันนี้พูดตรงๆนะบิตคอยน์ทะลุ 1.3 ล้านมาเมื่อไหร่นะ ก็เหมือนทองที่ขึ้นมาแล้วตัว SPR ก็เข้า ETF เข้ามาช่วงนี้มันก็สามารถที่จะโยกย้ายถ่ายเทไปลงทุนบางส่วนได้แต่ต้องว่ากันที่ตัวไหนแรงสุดถูกไหมเพราะบางคนก็มีก้อนเดียวตัวเดียวที่เอาชัวร์ๆก็คือทองแต่บางคนก็มีหลายตลาดนะครับแล้วแต่แบบแล้วแต่คนผมบอกแล้วผมไม่ได้เชียร์อะไรอะไรขึ้นแรงผมไปตัวนั้นแต่อย่างน้อยที่สุดอะไรที่ไม่ใช่ดอลลาร์คือจุดประสงค์ของผมถือ ดีที่สุดทองไม่ขายไม่ขาดทุนอันนี้พูดเต็มปากเลย <laughs> เดี๋ยวมันก็มาของมันเงินเฟ้อมันมีอยู่ทุกปีคุณผู้ชมนะครับ คราวนี้ ก็จะเข้าสู่เนื้อหาของในการวิเคราะห์ราคากันเราก็จะเริ่มที่จุดเดิมนะฮะก็จะเป็นตัว ค่าเงินของทางฝั่งยุโรปเห็นไหม อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้โอเคมาถูกทางแล้วแต้มบุญทำงาน ราคาปรับตัวขึ้นจาก Divergence ที่ปรากฏนะครับก็เหมือนเดิมครับมองขึ้นมันอยู่ที่เป้าไหน ตัวนี้จะเป็นโซนที่เขาในถ้าใครเล่นค่าเงินอยู่นะครับตัวโซนนี้จะเป็นโซนที่แบบเอาแล้วเป็นโซนที่ตึงกันละมันจะมีการยื้อยุดฉุดดึงคนที่ short อยู่มันจะต้องคนที่ short ต่อมันจะต้องเปลี่ยนสถานะอะไรอย่างเงี้ยสำคัญคือการจะต้องยืนเส้น trend line เส้นนี้ให้ได้นะครับอย่างเช่นแนวต้านสำคัญสำหรับยุโรปนะครับ 1.196 กับ 1.20307 นะครับจะต้องกลับมายืนโซนนี้ให้ได้ก่อน นะอาจจะมีการพักฐานเล็กๆแต่ด้วยนโยบายหลักๆตอนนี้ถ้าดูในภาพรวมคือผมมองว่ายูโรขึ้นตามภาพอย่างที่ปรากฏและตามสัญญาณ ในส่วนของค่าเงินสหรัฐเช่นเดียวกันนะตัวนี้เห็นไหม เส้นค่าเฉลี่ย200วันกับตัวฟิโบเนี่ย 92.1 กับเส้นค่าเฉลี่ย200วันเนี่ยตอนนี้นะครับ ก็เราดูตรงนี้แล้วเนี่ย 91.9 แบบนี้ตอนนี้ 91.9 ก็คาบเกี่ยวอยู่อาจจะคลอเคลียร์สักพักหนึ่งแต่แนวโน้มหลักคือปรับตัวลงต่อ ถ้าเขาปรับตัวขึ้นมาแบบทะลุขึ้นมาบ้างเนี่ย 92.1 เนี่ยแบบนี้ครับที่ยังมองว่า ทองเนี่ยถ้าย่อขึ้นมาเนี่ยอาจจะเข้าซื้อนะเราลุ้นตัวนี้อยู่หรือแม้กระทั่งตัวทองเองเจอแรงเทขาย สั้นๆเพื่อทำกำไรอันนี้ก็ได้ทีนี้ในตลาดคริปโตเคอเรนซีล่ะตัวเนี้ยเขาอ่อนค่ามาแล้วใช่แต่ในตลาดคริปโตเคอเรนซีเองถ้าเราว่าตัวกรอบการเคลื่อนไหวของเขาเขาจำเป็นจะต้องทะลุ 40,000 หรือ 1,300,000 ให้ได้ก่อนนั่นคือภาพคร่าวๆที่เขาพยายามที่ sideway มาโดยตลอดใช่ไหมเขาต้องทะลุตัวเนี่ยตัวนี้ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้สำหรับตัวตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ย 40,000 กับ 1,300,000 ถ้าทะลุไปได้ก็ย่อแล้วซื้อคล้ายๆทองครับคุณผู้ชมภาพเดียวกัน คราวนี้ทีนี้ไปว่ากันที่ทองนะมาแล้วแท่งเดียวๆเลยแท่งเขียว Big White Candle นานๆจะได้เห็นแล้วสวยด้วยนะครับก็ดีแต่คราวนี้เริ่มแล้ว เนี่ยคือการแรงขายตลาดก็มีนัก เขาเรียกว่านักเก็งกำไรเขาก็จะขายระยะสั้น แล้วตอนนี้ในราย4ชั่วโมงก็เริ่มที่จะ overprice ไปแล้วนะครับก็คือตัวเข้าสู่เขต overbought คือซื้อกันเยอะหลังจากนี้จะย่อจุดไหนล่ะ ย่อน้อยก็ไปต่อได้เราจะใช้เกณฑ์อะไรก็เส้นค่าไอตัวฟิโบตัวเก่าเนี่ยหลุดไปแล้วก็จะกลายเป็นแนวรับข้างบนเนี่ย 1,835 ตัวเลขกลมๆนะ 1,834.2 ก็ไม่เป็นไรหรอก แนวรับข้างล่างอยู่ที่เท่าไหร่ 1,826 นะครับ 1,817 นะครับเราอยากได้เท่าไหร่อยากได้ของถูกอ่ะ1,810 คือ 1,807 อ่ะตัวเนี้ย1 2 3 ครับเนี่ยลงมาย่อแล้วซื้อครับคุณผู้ชมถ้าเขา bullish มากไล่ราคาไปต่อแบบไม่ต้องตกใจนะอาจจะไปถึง 1,845 เราก็ไม่ต้องกลัวรอบหน้าเขาอาจจะย่อลงมาก็ตามเดิมแหละครับจุดใดจุดหนึ่งที่มันจะมีแรงเทขายระยะสั้นลงมาแบบนี้เราก็ตามเก็บนะตามจุดที่ต่างๆจุดนี้ก็จะเป็นแนวต้านเดิม 1,834 เห็นไหมย่อแล้วซื้อมาภาพรวมมันขึ้นแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยคือลักษณะทีนี้การย่อเกิดจากอะไรค่าเงินสหรัฐนะครับตอนนี้ เขาอยู่ที่ประมาณสัก 91.9 ใช่ไหมเขาอาจจะแข็งค่าขึ้นไปแต่แถว 92.2 92.1 แบบนี้พอย่อลงมาเข้าเก็บนั่นคือในส่วนของทองครับ ราคาโลกนะ ราคาไทยก็เหมือนกันครับคราวนี้ก็จะต้องเป็นแบบ 28,000 บวกลบแล้วอาจจะแพงสักหน่อยนะ แต่ก็รอก็ย่อแหละมีย่อลึกแบบเซอร์ไพรส์ได้ไหมก็ได้ แต่ 27,400 600 อาจจะต้องมีสถานการณ์อื่นแต่เราไม่รู้ตอนนี้เป็นอย่างนี้ก่อนก็คือ 28,000 บวกลบนะครับซึ่งอาจจะเป็นกรณีเดียวกันนี่คือภาพระยะกลางระยะยาวใช่ไหมก็อาจจะเราก็มองไปต่อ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 ไม่ต้องอะไรมากครับตรงนี้ต่อ overprice คือการเกิดวิกฤต นะครับเอาเป้าตรงนี้ต่อพอถึงเป้าตรงนี้อาจจะขายเอา overprice ไปต่อก็ไม่เป็นไรครับอีกคนที่ติดดอยก็เตรียมตัวเห็นไหม ไม่ขายไม่ขาดทุนมาแล้วทองนะค่าเงินบาทแรงๆด้วยแบบนี้ 29,000 จะได้เห็นด้วยมึงนะครับไอตัว ราคาทองรูปพรรณแบบนี้คุณผู้ชมนะทีนี้ย่อแล้วซื้อสำหรับคนคือคนที่ถือแล้วไม่ต้องอะไรมากมายมันเป็นคนที่แบบว่าขายไปแล้วตามสัญญาณกลับมาซื้อใหม่แล้วบางส่วนบางก้อนค่อยๆทยอยซื้อมาแบบนี้นะไม้ต่อไปเนี่ยซื้อตรงนี้แต่สัก 28,000 อ่ะ 29,000 30,000 ก็ยังมีรูมพอให้เล่นอยู่สำหรับคนที่บางคนมาใหม่ๆนะครับสำหรับคนแต่คนที่ถือมาก่อนหน้านี้ยังไม่สุดสัญญาณเนี่ย ยังไม่สุดที่เขาจะเกิด divergence ขาลงปรากฏถือให้มันสุดครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวคนที่เล่นระยะกลางระยะยาวกับตัวนี้ ส่วนคนที่เล่นสั้นไม่ได้ถือนานนะครับแล้วก็ตัวหาส่วนต่างราคา150 200 ขึ้นไป ตอนนี้ก็เหมือนกันมันก็เป็นภาพเดียวกันกับทองโลกใช่ไหมคุณก็ต้องรอย่อเท่าไหร่ได้บ้าง 28,400 นะครับ 28,200 ดีที่สุด 28,000 ถ้วนเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเขาจะย่อให้เราถึงระดับไหน 1 2 3 นะครับถ้าเขาขึ้นไปก่อนเนี่ยเหมือนเมื่อสักครู่ถ้าทองโลกเขาขึ้นไปก่อนนะครับ 28,800 นะใครก็ถืออยู่นะแล้วแต่ว่าคนเล่นสั้นยังไงตอนนี้คนก็มีการระบายของมาแล้วนะครับวันนี้2จุดเนี้ยถ้าเขาปรับตัวลงมาก็จะเป็นย่อไม่ต้องกลัวถ้าขึ้นไปอีกมันก็ต้องมีมุมย่อให้เราแต่เราอยากได้ของถูกไงเราก็มารอย่อลึกๆก็ได้แล้วแต่แบบแล้วแต่คุณนะครับ 24,000 22,000 อาจจะแบ่งซื้อก็ได้เพื่อให้ได้ต้นทุนเฉลี่ยที่มันดีหน่อยแต่แถวนี้สถานการณ์กลับมาดีค่าเงินสหรัฐเนี่ยก็แย่ตามที่นโยบายการเงินของประธานธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐที่เขาบอกมาเนี่ยการย่อของทองก็เรื่องเดิมครับ ค่าเงินสหรัฐเนี่ยตอนนี้ประมาณสัก 91.9 91.8 ถ้าเขาแข็งค่าไปเนี่ย 2.2 2.3 ชั่วคราวแบบนี้นั่นแหละครับจะทำให้ทองย่อลงมา หรือเขานิ่งๆก็ได้ แต่เกิดแรงเทขายทำกำไรระยะสั้นของทองการย่อชุดนี้เข้า เพื่อภาพที่จะไปแบบเดิม worst case scenario จะเป็นการทุบเอาของได้ไหมแบบมีนโยบายจัดๆแบบนี้ได้ หลุดแบบ 1,800 ให้กลัวกันเล่นๆ แต่อย่าลืมฮะ1,790 เนี่ยใครดูคลิปมา 795 มันชิงซื้อกันแบบกระนะ ซื้อกันหมดเลยวันตอนนี้น้ำหนักมากที่สุดคือขึ้น อยากให้ย่อถึงจะได้เปรียบ นะใครถือแล้วถือต่อยาวๆเลยครับแล้วพาไปขายยาวๆได้เลย ตอนนี้สถานการณ์ดีหมด จะไปดูกันอีกทีเมื่อไหร่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรครับ เขาอาจจะทุบโดยที่บอกว่าถ้าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาดีใช่ไหมเฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวจะลด QE เร็วขึ้น คือไม่รู้ลดเมื่อไหร่ แต่ภาพลักษณะแบบนี้เป็นภาพลักษณะที่ทำให้ทองย่อหรือทุบเอาของ อย่างน้อยที่สุดก็หน่วย Jackson Hole Symposium นะครับเดือนสิงหาก็คือเดือนหน้านี่แหละที่กำลังจะเข้ามานี่แหละ ก็ไปว่ากันในทีปลายเดือนก็มีเวลาให้ขึ้น แต่ลักษณะการขึ้นหรือลักษณะการลงคุณผู้ชมก็จะเห็นขึ้นมีลงเห็นไหมขึ้นมีลง ลักษณะการลงก็มีขึ้นนะแต่ลักษณะการขึ้นนะครับตัวเวลาขึ้นมันจะขึ้นแรงมากกว่าลง ขึ้นแรงมากกว่าลง ลักษณะการลงอ่ะลงแรงมากกว่าขึ้น ลงแรงมากกว่าขึ้น ลงแรงมากกว่าขึ้นเนี่ยครับเขาเรียกเทรนด์ นะครับเพราะฉะนั้นมาแล้วก็เกาะไปต่อนะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและเรากลับมาพบกันใหม่ช่วงค่ำสำหรับช่วงนี้ สวัสดีครับ